โอ้ แซ่บจวด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนเนาะจ้า มื้อนี้พบกับน้าสอนน้อย ชาแนลค่ะ น้าสอนสิพาพี่พาน้องมากินตำบักหุ่งค่ะ ตำทะเลเดือดค่ะ ใส่ข้าวโพดอ่อนแล้วก็นี่ค่ะ ใส่ข้าวโพดอ่อน แล้วก็มีกุ้งสดค่ะพี่น้อง แล้วก็มีกะปูค่ะนี่ มีปูทะเลค่ะ อุ้ย เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย ตำทะเลเดือดอีกแล้ว แนวมัก เฮาก็มากินกับข้าวปุ้นพี่น้อง น้าสอนบ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะ ซื้อเอาค่ะ ซื้อเพิ่นมาคือเก่าละพี่น้อง มื้อนี้น้าสอนติดธุระยากแฮง แล้วก็มีผัก มีผักพายพี่น้อง มีผักพายค่ะนี่ แกมผักพายพี่น้อง แซ่บๆนำกันเลย หอมหลาย อุ้ย หอมจวด นี่ก็มีผักบุ้งพี่น้อง นี่กินแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ย นี่ปลามัน ปลามันน้องสาวพี่น้อง กินหลังบ้านน้าสอนเอง น้าสอนมาบ้านมาธุระ มีกุ้งสดตัวใหญ่ๆนี่พี่น้อง เบิ่งซิมเบิ่งก่อน น้ำลายไหล โอ้ย แซ่บหลาย ส่วงแท้พี่น้องเอ้ย บวกข้าวปุ้นบีบใหม่ๆเนี่ย ซิมเบิ่งก่อน ซิมเบิ่งก่อน มามามา แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง คือโพดแท้ ส่วงเลย แซ่บๆ นี่เขาเอิ้นผักพายพี่น้อง ผักพายลวก ของมือเลย แซ่บหลาย แซ่บ แซ่บเดือดเลย ตำทะเล ใส่ข้าวโพดอ่อน แซ่บแซ่บ แซ่บจวดพี่น้องเอ้ย เผ็ดขนาด ตำทะเลเดือดอีหลี ร้านนี้เขาแซ่บอีหลี กุ้งแซ่บๆ โอ้ย เส้นยาวแน่พี่น้องเอ้ย ส่วงว่า เออ ของแซ่บอยู่กับผู้มักเด้อพี่น้อง แซ่บจวดขนาด ไว้ ไว้ หนำใจคักพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮง แซ่บแฮง กะมีเสียงรถเสียงตัดหญ้าดังแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย เสียงแมงวีแมงวัน เสียงสิ่งรอบด้าน เพราะว่าอยู่หลังบ้าน โอ้ ตัวนี้แม่ไข่อะ เผ็ดหลาย ส่วงคักพี่น้องเอ้ย ส่วงหลาย โอ้ย สู้บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ดแฮงค่ะ โอ้ย บาดนี้น้าสอนกะขอฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าสอนน้อย ชาแนลแหน่จ้ะ ว่าสิพาพี่พาน้องกินอิหยังแซ่บๆ มื้อนี้กะได้ตำทะเลเดือดพี่น้อง เดือดอีหลี เดือดเผ็ดแฮง กินบ่เบิดเลยพี่น้อง เหลือตอนบักพริกกับอันนี้หน่อยหนึ่ง น้าสอนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ